โรงเรียนบ้านเขาสามยอด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนห้องเรียนทั้งหมด 8 ห้องเรียน นักเรียนจำนวน 193 คน จำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 14 คน บริหารงานในรูปแบบโรงเรียนนิติบุคคล โรงเรียนบ้านเขาสามยอด ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน การจัดการนักเรียนเรียนรวมดังนี้ โรงเรียนบ้านเขาสามยอด ได้รับการคัดเลือกจากกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข และโรงพยาบาลสวนสรานรม ให้เป็นโรงเรียนทดลองในโครงการ รักษาโรคสมาธิสั้นในเด็กวัยเรียน ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นการคัดกรองนักเรียนโดยพยาบาลวิชาชีพและแพทย์เฉพาะทาง ส่งผลให้นักเรียนได้รับการดูแลได้ดียิ่งขึ้น ผู้ปกครองได้รับความรู้และคำแนะนำในการดูแลบุตรหลานอย่างถูกต้อง กลุ่มที่สมควรต้องรับยาเพื่อการรักษา ก็จะได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี ทำให้นักเรียนพิเศษส่วนใหญ่มีพัฒนาการที่ดีขึ้น มีสมาธิในการเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 จึงคัดเลือกให้โรงเรียนบ้านเขาสามยอด เป็นโรงเรียนต้นแบบเรียนรวม ในปีการศึกษา 2556 คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนที่เรียนร่วม มีผลการพัฒนาเต็มศักยภาพ โดยได้รับการส่งเสริมและพัฒนา ให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะที่สอดคล้องตามความจำเป็นพิเศษทางการศึกษา ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP การจัดการเรียนการสอน ครูมีความรู้ความเข้าใจ และมีเจตคติที่ดี และสามารถปฏิบัติต่อผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม มีการจัดฝึกอบรม ทักษะการจัดการเรียนร่วม สามารถวิเคราะห์ผู้เรียน จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP และแผนการสอนเฉพาะบุคคล IIP จัดสื่อ ผลิตสื่อ และใช้สิ่งอำนวยความสะดวก รวมทั้งการให้บริการอื่นๆทางการศึกษา ครูสามารถนำแผนการสอนไปสู่การปฏิบัติ นำข้อมูลจากการประเมินไปพัฒนาผู้เรียน ใช้กระบวนการวิจัยเพื่อการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม ครูเอาใจใส่ดูแล ไม่แสดงอาการรังเกียจ คำนึงถึงความเท่าเทียมและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การจัดการเรียนร่วม ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการ แนวคิดในการจัดการเรียนร่วม การบริหารหลักสูตร และกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีเจตคติที่ดี โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทุกคน ได้รับโอกาสทางการศึกษา เสมอภาคและเท่าเทียม ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ มีการกำหนดทิศทางของการพัฒนาการจัดการเรียนร่วม ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและชุมชน มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล จัดทำข้อมูลสารสนเทศเพื่อการนำมาใช้ในการวางแผน มีภาวะผู้นำ มีความคิดริเริ่ม มีการนำเทคนิควิธีการใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่มีความต้องการพิเศษ มีการบริหารจัดการเรียนร่วม ตามโครงสร้างซีด โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน SBM และการใช้ปัญหาเป็นฐาน PBL มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา รวมถึงการส่งต่อและการเปลี่ยนผ่าน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทุกขั้นตอน การดำเนินการรวมถึงการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลตามแผนปฏิบัติการ การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนมีการวางแผนและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนร่วม ให้มีการสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง แสวงหาความรู้และเรียนรู้ผ่านแหล่งเรียนรู้ด้วยตนเอง รวมถึงการจัดสร้างหน่วยบริการสนับสนุนสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา Student Support Service หรือ SSS และนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนร่วม ผ่านกิจกรรมสื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งภายในสถานศึกษา ภายนอก และองค์กรที่เกี่ยวข้องอื่นๆ โรงเรียนบ้านเขาสามยอด จะดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพให้นักเรียนทุกคน ได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพของตนเอง ได้เรียนรู้สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ นี่คือเป้าหมายและปรัชญาการทำงานของคณะครูโรงเรียนบ้านเขาสามยอด โรงเรียนต้นแบบเรียนรวม โรงเรียนแห่งความสุขของนักเรียนทุกคนโรงเรียนบ้านเขาสามยอด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 เป็นโรงเรียนเปิดใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2543 ซึ่งเป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศ ทำให้เป็นโรงเรียนใหม่ในสภาพที่ขาดแคลนทุกด้าน เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ไม่มีครู ไม่มีความพร้อมทางด้านอาคาร ขาดสื่อและอุปกรณ์ที่ทันสมัยและมีแนวโน้มจะเป็นโรงเรียนที่จะถูกยุบในอนาคต แต่ด้วยความไม่ยอมแพ้ของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและคุณครู ร่วมกันแสวงหาความร่วมมือ ผลักวิกฤตเป็นโอกาส ใช้ความกันดารและขาดแคลน เป็นเครื่องมือแสวงหาความช่วยเหลือ จากความมุ่งมั่นและการทำงานอย่างมีระบบ และเป็นกระบวนการ ทำให้พวกเราประสบความสำเร็จ เปลี่ยนจากโรงเรียนขนาดเล็กที่กันดารและขาดแคลนเป็นโรงเรียนขนาดกลางที่มีความพร้อมทั้งด้านสาธารณูปโภค อาคารสถานที่ สื่ออุปกรณ์ เทคโนโลยี และมีความพร้อมทางด้านบุคลากร เป็นต้นแบบโรงเรียนชุมชนเข้มแข็ง และเป็นโรงเรียนเพื่อการวิจัยของสภาการศึกษา ในการใช้นวัตกรรมการแก้ปัญหาการขาดแคลนครู ซึ่งกระบวนการดังกล่าวได้สรุปเป็นรูปแบบและสร้างเป็นโมเดลชื่อการพัฒนาสถานศึกษาโดยกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย 5 ทโมเดล โรงเรียนบ้านเขาสามยอด ดังรูปแบบที่นำเสนอดังต่อไปนี้ ภาคีเครือข่ายคือส่วนที่อยู่รอบๆและเกี่ยวข้องกับสถานศึกษาประกอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการที่ปรึกษา คณะครู ผู้บริหาร นักเรียน ผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรเอกชน ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับโรงเรียน และส่วนหนึ่งคือผู้มีอุปการะคุณ ซึ่งถ้าหากเราสามารถแสวงหาและเพิ่มเครือข่ายให้ได้มากเท่าใด เราก็จะได้รับการช่วยเหลือมากขึ้นเท่านั้น เมื่อมีภาคีเครือข่ายแล้ว ก็สามารถดำเนินงานตามวงจร 5 ทอโมเดล สู่ความสำเร็จไปตามลำดับขั้นตอนดังนี้ 1. ทักทาย การสร้างความสนิทสนมความเป็นกันเอง โดยหลากหลายกระบวนการ เช่น การเยี่ยมบ้านนักเรียน การออกพบปะเยี่ยมเยียนโดยผู้บริหาร การเข้าร่วมประชุมหมู่บ้าน การร่วมกิจกรรมต่างๆในสังคมหมู่บ้าน การเชิญผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมทุกกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น เพื่อให้ชุมชนรู้สึกว่าโรงเรียนนี้เป็นของเรา 2. ทุ่มเท การมุ่งมั่นปฏิบัติงานตามปณิธานของโรงเรียนคือ มุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ จะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้น ครูสอนเต็มเวลา สอดแสวงหาสิ่งที่เหมาะสมและดีที่สุดสำหรับนักเรียน เพื่อสร้างความรู้สึก ครูเก่ง ครูดีให้เกิดขึ้น 3. ทาบทาม เป็นขั้นตอนการแสวงหาความร่วมมือตามวัตถุประสงค์ นำเสนอความต้องการในการพัฒนาอย่างมีรูปแบบ และมีวัตถุประสงค์ชัดเจน โดยมีเป้าหมายหลักคือ พัฒนาโรงเรียนของเรา ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพสำหรับลูกหลานของเรา 4. ทำให้สำเร็จ เป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดเมื่อได้รับการสนับสนุนหรือได้รับงบประมาณตามที่ต้องการ แล้วจะต้องดำเนินการให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ มีการประชุม สรุปรายรับรายจ่าย การรายงานความก้าวหน้าของงาน และต้องทำงานให้สำเร็จไม่ว่าจะเกิดปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็ตาม 5. ทดแทน คือการตอบแทนต่อผู้มีอุปการะคุณที่ให้การสนับสนุนในทุกรูปแบบ ตั้งแต่ตอบขอบคุณ การจัดทำประกาศเกียรติคุณ การประชาสัมพันธ์ต่อสาธารณชน รวมทั้งการช่วยเหลือในกรณีที่โรงเรียนสามารถทำได้ ทั้งอำนวยความสะดวกในการใช้อุปกรณ์ อาคารสถานที่ของโรงเรียน และแรงงานที่พอจะทำได้ และรวมถึงการร่วมแสดงความรู้สึกทั้งดีใจต่อความสุข และเสียใจต่อความทุกข์ของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน กระบวนการทดแทนจะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้การช่วยเหลือจากชุมชนมีมากขึ้นหรือลดลง และวงจรจะห่างออกไป กระบวนการทดแทนคือการทำให้วงจรความร่วมมือยังอยู่ ยิ่งทดแทนมาก วงจรจะแน่นมากขึ้น และในทำนองเดียวกัน ถ้าเราไม่มีการทดแทน วงจรก็จะห่างออกไป และหายไปในที่สุด กระบวนการระดมทรัพยากรโดยใช้กระบวนการ 5 ทอโมเดลของโรงเรียนบ้านเขาสามยอด ประสบความสำเร็จจากโรงเรียนที่ขาดแคลน ซึ่งปัจจุบันเป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมเกือบทุกด้าน โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้มีอุปการะคุณดังต่อไปนี้ 1. จัดสร้างอาคารสมุยออฟโรดโดยชมรมสมุยออฟโรดเพื่อเป็นอาคารสำนักงาน 2. ติดตั้งจานดาวเทียมเพื่อรับสัญญาณการเรียนทางไกลจากโรงเรียนวังไกลกังวล จากชมรมผู้เลี้ยงไก่ชนบ้านเขาสามยอด และลุงแมนอินจันทร์ 3. รับมอบเครื่องรับโทรทัศน์แก้ปัญหาขาดแคลนครู จากคุณกิตตินัทพงษ์เพตรา 4. สร้างอาคารเรียนอนุบาลจำนวน 2 ห้องเรียน โดยองค์การบริหารนักศึกษา องค์กรนิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ 5. สร้างอาคารห้องสมุดพร้อมหนังสือ โดยบริษัททักษิณปาล์ม 2521 จำกัด 6. จัดสร้างโรงอาหารโดยชมรมทักษิณลาดกระบัง สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง 7. จัดสร้างบ้านพักครูหนึ่งหลังโดยอาสาพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี 8. จัดสร้างห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โดยคุณประสิทธิ์จงอักษรและคณะ 9. สร้างอาคารเรียนสปช 105/29 แบบใต้ถุนโล่ง ใช้งบประมาณสนับสนุนเพิ่มเติม 300,000 บาท 10. สร้างป้ายหินแกรนิตโดยคุณนิพนธ์เดี่ยววณิช 11. สร้างรั้วโรงเรียนโดยผู้ปกครองและคณะกรรมการโรงเรียนร่วมกับคณะครู 12. ปรับปรุงสนามฟุตบอลโดยงบอยู่ดีมีสุข และสนับสนุนเครื่องจักรกลโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดการันรัฐ 13. สร้างถนนลาดยางภายในโรงเรียน โดยห้างหุ้นส่วนจำกัดการันรัฐ 14. สนับสนุนเครื่องกรองน้ำโดยคุณพรศรีวุฒิจันทร์ 15. สนับสนุนเครื่องกรองน้ำระบบ RO โดยโครงการชุมชนพอเพียงบ้านเขาสามยอด 16. สนับสนุนเครื่องทำน้ำเย็นโดยคุณเสถียรจำปาและคณะ 17. สวนปาล์มน้ำมัน สนับสนุนพันธุ์ปาล์มโดยคุณเสถียรจำปา ปรับพื้นที่โดยคุณจำนงประดับ 18. ปรับปรุงอาคารอนุบาล ติดตั้งฝ้าเพดานและปูพื้นกระเบื้อง โดยคุณจำนงประดับ 19. บริษัทหน้าเมืองซาฟารีจำกัด สนับสนุนงบประมาณเพื่อจัดการศึกษาและการจัดกิจกรรมพิเศษของนักเรียน 20. ปรับปรุงฝ้าเพดานห้องประชุม ติดตั้งกล้องวงจรปิด ปรับปรุงห้องน้ำส้วมสุขสันต์ ปรับปรุงอาคารเรียนสปช 102/29 โดยเงินทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ปีพุทธศักราช 2555 5 21 ระดมทุนจ้างวิทยากรชาวต่างชาติ เพื่อเสริมประสบการณ์ทางภาษาให้กับนักเรียน ผลจากการระดมทุนด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย 5 ทอโมเดลสู่ความสำเร็จ โรงเรียนบ้านเขาสามยอด ประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพึงพอใจ จากโรงเรียนขาดแคลนและด้อยโอกาส เป็นโรงเรียนที่มีอาคารเรียนพร้อม สภาพแวดล้อมสวยงาม มีครูครบตามเกณฑ์และตามกลุ่มสาระ มีวิทยากรชาวต่างชาติสอนเสริมภาษาอังกฤษ มีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมทั้งสาธารณูปโภคพื้นฐานครบครัน ทุกสิ่งที่ภาคีเครือข่ายช่วยกันสร้าง ร่วมเสาะแสวงหา เพื่อสร้างโอกาสให้นักเรียน ได้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุขในการเรียน และกระบวนการ 5 ทอโมเดลสู่ความสำเร็จ จะเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของคณะครูโรงเรียนบ้านเขาสามยอด ที่จะยึดมั่นและปฏิบัติ เพื่อความก้าวหน้าของโรงเรียน และรักษาความเป็นโรงเรียนต้นแบบชุมชนเข้มแข็งตลอดไป